สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำนะครับ กุ้งผัดพริกเกลือนะครับ อันนี้ก็ที่จะทำนะครับ อย่างแรกนะครับ กุ้งนะครับ ครึ่งโลนะครับ 16 ตัวได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผักชีนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ อันนี้ก็ต้นหอมกับรากผักชีนะครับ อันนี้ก็ซอสนะครับ ซอสปรุงอาหารนะครับ 1 ช้อนนะครับ แล้วอันนี้ก็ 2 ช้อนนะครับ แป้งทอดนะครับ นี่นะครับ แป้งทอดกรอบนะครับ แล้วอันนี้ก็เกลือนะครับ 1 ช้อนนะครับ กระเทียมนะครับ 10 ชิ้นนะครับ 10 อันนะครับ พริกก็ 20 อันนะครับ อันนี้ก็เหล้าจีนนะครับ 1 ช้อนนะครับ อันนี้ก็กระเทียมนะครับ อย่าทอดนานๆนะครับ เดี๋ยวสีดำนะครับ เดี๋ยวเค็มนะครับ สุกๆหน่อยๆก็ได้ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กุ้งนะครับ ใส่เกลือนะครับ โรยเกลือนะครับ แล้วก็แป้งกรอบนะครับ แล้วก็ยำนะครับ แป้งทอดนะครับ รวมนะครับ แบบจะได้เข้านะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ยำเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เรามาใส่พริกนะครับ นี่ก็พริกเราตัดนะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ เราต้องทำแบบนี้นะครับ แต่แป้งจะได้ออกนะครับ เหลือแต่พริกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทอดนะครับ นี่ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เราตัดเสร็จก็น้ำมันออกนะครับ ไม่เอานะครับ เอาให้แห้งนะครับ แต่เราเติมน้ำมันก่อนนะครับ มาทอดกุ้งนะครับ ทอดให้สุกก่อนนะครับ นี่ก็จะสุกแล้วนะครับ กุ้งเยอะนะครับ ก็เลยทอด2รอบ นี่นะครับ เราต้องน้ำมันใส่นิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เสร็จแล้วมาทอดนะครับ รากผักชีกับต้นหอมนะครับ มาผัดนะครับ เสร็จแล้วใส่กุ้งนะครับ ที่เราทอดไว้นะครับ เสร็จแล้วใส่กระเทียมนะครับ ที่เราทอดไว้นะครับ เสร็จแล้วพริกนะครับ แล้วก็ยำนะครับ 2 ช้อนนะครับ ช้อนเดียวไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วใส่เกลือนะครับ ซอสพริกนะครับ เสร็จแล้วมายำนะครับ ซอสปรุงใส่เสร็จนะครับ เสร็จแล้วใส่เหล้านะครับ เหล้าจีนนะครับ เพื่อความหอมนะครับ ถ้ามีไข่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ เสร็จแล้วใส่ต้นหอมนะครับ แล้วยำต่อนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ผักชีนะครับ ลองทำดูได้นะครับ ง่ายๆนะครับ อร่อยนะครับ